วันที่ชาติและองค์ราชา มวลประชาอยู่มาพ้นภัย ขอดูแลคุ้มครองด้วยใจนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกคราขอเป็นคนที่เดินเข้ามาไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหมจะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน วันนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยก็รู้จะขอสู้กับอันตรายชาติทหารไม่ยอมแพ้พ่ายนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกคราขอเป็นคนที่เดินเข้ามาไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหมจะข้ามผ่านความบาดหมาง
เนื่องจากโครงการนี้ได้ดำเนินการในช่วงฤดูแล้งนะครับเป็นโครงการเริ่มตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือน มิถุนายนนะครับ ในช่วงฤดูแล้ง ในฐานะที่ผู้ใหญ่เป็นตัวแทนของชุมชนนะครับ อยากจะถามผู้ใหญ่ว่าคิดว่าโครงการนี้จะมี เกษตรกรจะมีรายได้เพิ่มขึ้นขนาดไหนครับ
ครับโครงการนี้นะครับ โครงการที่สร้างฝายเนี่ยเกษตรกร พื้นที่บริเวณนี้ก็ประมาณ700ไร่นะครับ ที่ได้รับผลประโยชน์ จากการสร้างฝายตัวนี้ขึ้นนะครับ เพราะว่ามีทั้งพืชไร่แล้วก็พืชสวนเช่นชมพู่ลำไย นะครับ แล้วก็พืชไร่พวกอ้อยพวกมันสำปะหลังพวกข้าวโพดนะครับล้วนแต่ต้องการใช้น้ำทั้งสิ้นนะครับ ถ้า อย่างพืชสวนนะครับ ถ้าทำได้ ในช่วงฤดูแล้งนะครับ ที่มีน้ำเก็บกักไว้พอใช้นะครับ ก็จะสามารถผลิตขึ้นมาได้ แล้วก็มีราคาที่ดีขึ้นเกษตรกรก็จะมีงานทำในช่วงฤดูแล้งไม่ต้อง ออกจากพื้นที่ไปหาทำงานที่อื่นนะครับ รายได้ก็จะ ได้เพิ่มขึ้นมากครับ
เกษตรกรและมีพื้นที่ที่รับน้ำตรงนี้ท่านคิดว่า ท่านพอใจกับโครงการนี้ไหมครับ
พอใจครับ ผมดีใจมากเลยครับ ที่ว่าได้ฝายตัวนี้มา มีน้ำมีอะไรใช้ ผมดีใจมากเลยครับ
ในไม่ช้า ความสุขจะคืนมาประเทศไทย